สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับ เอฟ ซี นะผมนะฮะ ก็จำลองแมตช์ยูฟ่าเหมือนเดิมครับผม ฟูบาซ่า vs ฟูบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ผมจะเล่นเป็นบาเยิร์นแล้วกันนะ มา ลุยนะฮะ ก็เตะคืนนี้ตีสองนะครับผม ไม่ต้องถามว่าเชียร์ใครฮะ เชียร์บาซ่ามั้ง <laughs> เชียร์บาเยิร์นนะ เชียร์บาเยิร์นนะ แฟนมาดริดต้องเชียร์บาเยิร์นอยู่แล้วนะครับ <laughs> มาดริดตกรอบแล้วอะ <laughs> หมดเลยทีนี้ นะฮะ มาดริดยูเว่เออว่ะ เชียร์ทีมไหนไม่ตกรอบทุกทีมเลยใช่ปะ <laughs> มาดริดตกรอบยูเว่ก็ตกรอบนะฮะ เชียร์บาเยิร์นบาเยิร์นตกรอบอีกจบเลยนะเนี่ย โอเคผมมา ได้แล้วนะฮะ บาซ่าบาเยิร์นประมาณนี้ผม ใช้คูตินโญ่นะ ยืนคู่กับเลวานนะฮะ ได้ปะวะ ได้ปะวะนะครับผม มา เรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห ชุดใหญ่อยู่นะ กองหน้าเป็น ทำไมใช้คนนี้วะ โอเคประมาณนี้นะฮะ คูตินโญ่ ดูก่อนเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คส่งบอล ได้อยู่ โอเคไป ลุยฮะ บาเยิร์น แล้วก็บาซ่า บาซ่า แล้วก็บาเยิร์นนะฮะ คืนนี้นะครับผม คืนนี้นะฮะ คิดว่าใครชนะ คิดว่าใครชนะ ว่าสูสีนะคู่เนี้ย สูสีนะ แต่เตะบ้านบาซ่า ดิ
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
ไม่น่ามีผลมั้ง เพราะว่ากองเชียร์ก็ไม่ได้ มีแหละ นะฮะ ไม่น่า กดดันอะไรมากมาย
Conditions are absolutely splendid,
มา เชียร์ทีม ไหนทีมนั้นตก
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
รอบจริงๆ
Why wouldn't they?
อาตูครับผม
It is
โอ้ยเหล็กว่ะ
ideal circumstance for what could be an ideal game.
เหล็กว่ะ เหล็กว่ะโอ้ย เชียร์แล้วไง เหล็กแล้ว ไง
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town,
มาที่กูติโญ่ส่งมาติดฮะ
and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coaches
เดยอง เดมเบเล่ ดีโก้ มาราโดน่า เมส ซี่ครับผม
uh, carrying thousands of away supporters here too,
ดีโก้ ยังได้อยู่ฮะโกเรสกา โกเรสกามัน
and uh, all of it adds up to make a terrific and crackling atmosphere.
เขาตัดบอลดีนะ ปั๊มบอลกันอยู่
The match, I think, will be quite a spectacle.
สวยฮะ แล้วก็แทงมาเลยคูตินโญ่บอกบอกว่าว่า กูจะขึ้นเกมยังไง
Well, this really is a great venue. It adds so much character to every game it stages.
ไปครับผม นาบรีฮะ มาที่เลวานเลวานแทงไปนาบ รีอีกครั้ง
Just joining us, we are already underway.
โอ้ โหโดนเสียบฮะอาราบาเสียบแม่นกันจังวะ แล้วก็ ยกมาเลยฮะ
Well, Peter, this is a game where I really don't think I need to spell out who I'm expecting to provide the sparks.
ปาวา ปาวา ยังไงไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม โอ้โห เจอ เดมเบเล่ ลูกนี้ น่าจะ
The name is Diego.
ไม่รอด โอ้
Going for goal!
ยมีเซฟว่ะ ติดเซฟ ติด เซฟนะ ฮะ
Very well to get to that.
โอเค
Messi sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
เอาเรื่องอยู่ นะ เอาเรื่อง นะนายเออนะ แต่ก็มันมันไม่ฉีกมากเท่าไหร่ นะ ถ้าฉีกกว่านี้ก็น่าจะเรียบร้อยไปแล้ว โอเคมา เปอริซิก เมสซี่เปิดโค้งๆเคลียร์ไปก่อน
And that's been well dealt with.
จอร์ดิโอบาแล้วก็มีหลอกมีหลอก ไปฮะรีวานลูกนี้กระชากมาสวยงามมาก
And he's away,
คนเดียวแต่ความเร็วไม่ค่อยจะ มีดิ
dashing forward at pace.
แต่ยังได้อยู่ฮะ ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ลูกนี้โอ้โห มุมมันแคบไปแล้วอะ มุมมันแคบแล้วอะโอ้โหสาทำ
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
มาดีมาก นะฮะ
Crowd appreciates good football all round there.
สวยฮะนาบรีโอ้โหล้มอีก เอาได้ฟาว
And he has been fouled there.
โอเค คิมบิครับผม ยกมาฝั่งนี้ มาที่ เอา ดีๆไอ้หนุ่ม
He gets past his man.
ชิบหาย มึงพลาดกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ มึงพลาดกันง่ายเกินไปแล้วก็ยิงเรียบร้อยดีฮะโอ้โหพลาดง่ายเกิน
Room for a shot. All right.
โอ้โห กูเลยยอมใจ พลาดง่ายเกิน บางที
Really is so, so impressive.
นะฮะ
That's always a great sight, you know, on a football pitch. Nimble
โอ้โหไม่ให้ดูภาพช้าตอนพลาดเลยนะ
balance and a really cool head to finish.
มาถึงเมส ซี่ก็จะยิงกูเลย
And that kind of dribbling is really smart.
ปังเรียบร้อยลูก นี้ไม่พลาดนะฮะ แต่ผมเนี่ยพลาด โอ้โหจบเลยอย่างนี้
Deadlock broken. It's one nil. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
อื ม ไม่เงยไม่เงยเล่น ยากอย่างว่าบาเยิร์น บาเยิร์นบาเยิร์นมิวนิก
Now it's Philippe Coutinho.
เอ้ย
Foot in.
นี่ไงโดนต่อยล้ม เลยเห็นไหม
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
โอเคมา ล้มไปหนึ่งทีมันยิงได้ว่ะไกลขนาดนี้ อือมีลุ้นอยู่นะ ได้ลุ้นนะ มีใครยิงได้วะคูตินโญ่แล้วกันเอาคูตินโญ่แล้วกันฮะ ซัดเลยอย่างงี้ เข้าก็ดีหรือเปล่าอืมมันไม่มันไม่โด่งอ่ะ มันต่ำอ่ะ นายเออฮะไม่นะ สเตเกียนไม่ใช่นายเออ มาที่บูสเกต
Hoists it forward.
ดีโก้มาราโดน่า เมสซี่อีกแล้วนะฮะ
Messi.
เมสซี่เทงมามาราโดน่า
He's had a look. It's Maradona!
ยิงโอ้โหนายเออครับผม นายเออฮะ
Oh, that was no routine save.
ยังเซฟไว้ได้
The keeper really dug out his defence then.
เมสซี่
A magnificent effort.
เล่นดีจัง วะ เสือเตี้ย เสือเตี้ยยืนหน้านะฮะ เมสซี่ครับผมจะเปิดเข้ามา จะโดนยิงอีกปะวะ ปาวาเคลียร์ไปก่อน
Tries to get it clear.
จอร์ดี้อัลบาจอร์ดี้อัลบามาที่บูสเกตยิง
And the ball's come out.
จอร์ดี้อัลบาอีกครั้ง ยังไง เราสวนกลับแล้วเนี่ย เราสวนกลับ เซเมโดเซเมโดมาอาตู ตูมาที่เมสซี่อีกแล้วเอาได้บอลอย่างนี้ ขอขอแทง สวยๆคูตินโญ่โอ้โหยังติดลังเลอีกนะ
Real chance to break. Oh, good interception.
โห
No, that is pretty much the end of that.
เทียโก้ไม่ เหนื่อยแล้วอะเหนื่อยไปยังวะ
And here's Dembele. Messi.
เมสซี่ฮะเมส ซี่จะเปิดไหมบัง
Now it's Messi.
ก่อน
Oh, well played. He needed to get that right.
มาที่ เพอร์ลิซิกเทียโก้เหนื่อยแล้ววะเหนื่อยจริงๆยังทันอยู่
Lewandowski.
ชิงลูก นี้ไปเลวานฝั่งนี้ยังว่างโอ้โหทำไมวะจังหวะมันนิดเดียวเองอะนะ
And the counter is on. Maradona.
นิดเดียวจริงๆ
Messi.
ทดกี่นาทีไม่รู้แต่โดนปั่นออกไปแล้วยังไม่หมดเวลา
Just off target.
อื อ
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
This possibly the last play of the half.
เมสซี่ยกมาอืมเคลียร์ไปก่อนไอ้หนุ่มเคลียร์ไปก่อนไอ้หนุ่มโอ้โหสองเมตรนะ
Really well taken goal.
โดนว่ะ สองศูนย์นะเล่นบาเยิร์นทีไรเละทุกทีเลย
Two up now, and they are cruising.
นะ เดยองนะผม
He was so alert to the possibilities there.
เมส ซี่ เปิดมา เคลียร์ ไม่ขาดแล้วก็
Great stuff.
โดน
Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't.
เรียบร้อย นะฮะ
His anticipation was on another level to everyone else's.
หมดเวลา ครึ่งแรกด้วยนะ ผม
Superb.
เรียบร้อยครับผม โอ้จัดทีมใหม่ก่อนวะ
The half-time whistle goes.
จัดทีมใหม่ก่อน
First half compared with your expectations.
ค่าสปิริตมันก็มันก็ น้อยอะ
Uh, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can
จะไป สองเม็ด สองเม็ดนี่หนักอยู่นะ จัดทีมใหม่ก่อนเทียโก้ไม่ เหนื่อยไปยังวะ
repeat their first half success with a,
เนี่ยเอา ใครดีวะ
another show of strength?
เอาต้องเป็นโทมัสมุลเลอร์หรือวะโทมัสมุลเลอร์หน้าต่ำดีกว่าหน้าต่ำแล้วก็แล้วก็ใครดีใครดีหมดแล้วอะโอลิเวอร์คานเหรออืมแค่นี้ก่อนแล้วกันเทียโก้ไม่เหนื่อยไวมากแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะคนเดียวคนเดียวคูตินโญ่เอาก่อนคูตินโญ่นะโอ้โหโดนไปสองเม็ดครึ่งแรกครึ่งครึ่งหลังอีกสองเป็นสี่ศูนย์แล้วเนี่ยตีเสมอยังยากเลยมาเอาจริงได้ปะต้องเอาจริงได้ปะ
And we're underway again.
เอาจริงแต่แรกแล้ว
Well, this half might require them to produce plan A, B and C.
ไป ไปโอ้โห เล่นกันอย่างนี้
Leveling the score is easier said than done,
ก็ถามจริง
but that will be the target.
ไปฮะ โกเรสกา
Get back on terms and then use that momentum to go again.
น่าจะเป็นโกเรสกาที่แบบดูแล้ว ทรงดีที่สุดแล้วนาบรีฮะก็ยัง ไม่
Great strength, too strong for his opponent.
สุดเท่าไหร่ แทงมา
Dembele.
ดีโก้มาราโดน่า
Now it's Maradona.
มาราโดน่าล็อกหนึ่งทีโดนเบียดเทียโก้ฮะไป
Hernandez
ไป
simply had to make that count, and he did it with some authority too.
แล้วก็แ ทงสวยๆเลวานดอฟส
Wonderful.
กี้ลูกนี้มุมแม่งแคบอีกแล้วนะ ฮะ
Now it's Lewandowski.
ขอ ยิง
Oh, that is asking for trouble.
ยังติดอะโอ้โหมุมแคบ
It's anyone's ball.
มุมมันแคบอะ
Thiago decides to play it back.
โอ้โหนะ
And it's played forward.
ว่าแล้วเล่นเลวานไม่เป็นจริงๆ ผม เนี่ย
Wasn't very far from making something happen by himself.
บาเยิร์นแม่ง เล่นยากอยู่นะ
Lovely to see.
Well, the further he went, the more attention he attracted.
สวย
There was just way too much pressure for him to get the shot away.
ทันนะน่ะ ทันปะ ไป
Piqué gets into the right position to intercept.
ส่งบอลก็ไม่ แม่นชิบหาย โอกาสดีมากเมื่อกี้ ดีโก้มาราโดน่าจะยิงอีกแล้ว
It's Maradona.
โอ้โห นายเออร์ครับผม น่าจะ เอ็ม วี พี ว่ะ นายเออร์นายเออร์ เอ็ม วี พี แล้วแม่งเล่นดี ดีจัดเลย โทมัสมุลเลอร์หลอกมาหนึ่งทีแล้วก็
Gnabry goes looking.
แทงสวยๆเลววัน โอ้โหล้ำหน้าอีก
He's in! Not offside that time.
มันวิ่งโอ้โห เท่ากันเลยดูดิเท่ากันเลย โอ้โห โอกาสดีมากเลยนะ เฮ้ยกูละเศร้า นะฮะมาแต่ก็เกมดีกว่าครึ่งแรกอยู่นะครึ่งแรกไม่ไม่แบบ ไปไม่เป็นเลยครึ่งแรกมาครึ่งหลังมีโท มัสมุลเลอร์ก็ดีขึ้นอยู่นะ
And here's Messi. Roberto.
ดีโก้มาราโดน่าอีก
Could be a chance here.
แล้วยิง
Real chance!
โอ้ยิงยับเลย ยิงกูเละ
Oh, the ball's come loose.
เอา ยังฮะ ยังได้อยู่
Gnabry.
มาที่ใครวะน่ะ นาบรีเหรอโทมัสมุลเลอร์
Now it's Muller.
แทงไปเลวานฝากก่อนแล้วก็ ชิงสวยๆเลวานดอฟสกี้โอ้โหไม่ถึง
Now it's Perisic.
อืมกูไม่ไหวแล้วนะโอ้โหติดโน่นติดนี่เฉย
Forward it goes. Now it's Maradona.
มา <coughs> เสียงแหบมาเลย โอ้นักเตะก็เหนื่อย
Messi.
เบียดสวย เอา
It's been given away.
ส่งให้เขาอีกอื
Maradona!
นาทีที่เจ็ดสิบฮะ ต้องเปลี่ยนตัวว่ะเอาจริงนะ กองกลางไม่หมดไวมาก
Goretzka.
ที่มุลเลอร์ฮะ ส่งบอลกันอย่างนี้
Roberto gets it back.
มาแล้ว ได้เปลี่ยนตัวไหมเนี่ย เวลาหมดก่อนนะดิ ไป
Perisic.
ฝาก ฝากโอ้โห
Thiago plays it forward.
มึงเล่นอะไรวะ
It's put paid to a promising move.
ไม่ได้ดังใจเลยเว้ย ไม่ได้ดังใจเลย เว้ย
Goes long. He's made sure that that won't get through.
ไป
Hernandez.
อือหื อ
And they win it back again.
มาที่ดีโก้บราโดน่า เมสซี่ เมสซี่รออยู่แล้ว
Messi. Now it's Messi.
ยังไง จะไปสอง เม็ดวะโอ้โหเหนื่อยทุกคนเลยอะ
He's going after it.
เป็นระเบียด player มันเยอะ ขอสักลูก
Danger averted for now.
โอ้โห คือไม่ต่อเวลาให้กูเลยไอเวน
Referee looks at his watch and blows his whistle.
นะโอเคครับผมเดี๋ยวไป สองเม็ด โอ้ถ้าคืนนี้จบ สกอร์นี้ก็เจ็บอยู่นะ
Bayern Munich beaten here.
ไม่เคลียร์ใครแม่งตก รอบทุกทีมเลย
He might well feel aggrieved, but the result is everything.
นะ โอเคนะผม ก็ประมาณนี้นะครับ
Summarise what we've seen today then, Jim.
ใครอยากเล่นแบบนี้ก็ ติดตามเพจไปเลยนะผม
Bayern Munich would still be playing, Peter, and probably still be trying to score.
ก็ช่วง นี้ก็มียูฟ่านะ ก็จะ ประกาศหาทีมเรื่อยๆแหละ นะผม โอเคนะฮะ
Might just be causing some edginess for the
ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม
Jim alongside me as the fans make their way home, so must we.
กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะ ฮะ วันนี้ไปละบ๊าย บาย let's go.
Good evening to you.